สวัสดีครับนักเรียนทุกคน มาสเตอร์สมบัติถาวรศิริทรัพย์หรือมาสเตอร์เน่ง สอนวิชาฟิสิกส์ในระดับชั้นม.4 วันนี้มาสเตอร์สอนเรื่องโมเมนตัมและการชน ตอนที่ 3 มี 3 หัวข้อนะครับ 1. การชน 1 มิติ 2. การชนแบบยืดหยุ่น และ 3. การชนแบบไม่ยืดหยุ่น การชนใน 1 มิติ คือวัตถุ 2 ชิ้น ชนกัน แนวของจุดศูนย์ถ่วง แล้วก็แนวของความเร็ว ทั้งหมดอยู่ในแนวเดียวกัน ทั้งก่อนชนและหลังชน ดูรูปทางด้านขวามือนะครับ ลูกบิลเลียดสีแดงเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยความเร็ว u1 ลูกบิลเลียดสีเหลืองเคลื่อนที่ไปทางซ้ายด้วยความเร็ว u2 u1 และ u2 อยู่ในแนวเดียวกัน และจุดศูนย์ถ่วง CG ของลูกสีแดง สีเหลืองก็อยู่ในแนวเดียวกันด้วย หลังชนทั้งความเร็ว v1 ของลูกบิลเลียดสีแดง และความเร็ว v2 ของลูกบิลเลียดสีเหลือง ยังคงอยู่ในแนวเดียวกัน แบบนี้เรียกว่าการชนแบบ 1 มิติ การชน 1 มิติ เราใช้กฎอนุรักษ์โมเมนตัมที่กล่าวว่าโมเมนตัมก่อนชนของวัตถุทั้งหมดรวมกัน เท่ากับโมเมนตัมหลังชนของวัตถุทั้งหมดรวมกัน ตามสูตร m1 u1 บวก m2 u2 เท่ากับ m1 v1 บวกด้วย m2 v2 m1 และ m2 คือมวลของวัตถุแต่ละก้อน u1 และ u2 คือความเร็วต้นของวัตถุแต่ละก้อน v1 และ v2 คือความเร็วปลายของวัตถุแต่ละก้อนเช่นกัน เราต้องตั้งแกนทางขวาเป็นบวกซ้ายเป็นลบ เพราะว่าโมเมนตัมสามารถชี้ทางซ้ายหรือขวาก็ได้ ดังนั้นโมเมนตัม mu หรือ mv จึงมีค่าเป็นบวกเป็นลบได้ การบวกเวกเตอร์ เราต้องใช้ไดอะแกรมในการบวก พิจารณารูปทางด้านขวามือนะครับ ลูกบิลเลียดสีแดง มีโมเมนตัมต้น m1 u1 แทนด้วยเส้นสีดำ ลูกบิลเลียดสีเหลืองมีโมเมนตัมต้น m2 u2 แทนด้วยเส้นสีแดงไปทางซ้าย เราต้องตั้งแกนขวาเป็นบวกซ้ายเป็นลบ หลังชน ลูกบิลเลียดสีแดงมีโมเมนตัมเปลี่ยนเป็น m1 v1 แทนด้วยเส้นลูกศรสีส้ม แล้วก็ลูกบิลเลียดสีเหลืองมีโมเมนตัมเป็น m2 v2 แทนด้วยเส้นสีชมพู ดูไดอะแกรมทางด้านล่าง ก่อนชนทางด้านซ้ายมือ มาสเตอร์เอา m1 u1 ของลูกสีแดงแทนเส้นสีดำต่อกับเส้นสีแดงซึ่งก็คือ m2 u2 ของลูกบิลเลียดสีเหลือง เส้นสีเขียวคือเวกเตอร์ลัพธ์ที่เกิดจากการบวกกันซึ่งก็คือซิกมา mu หลังชนเราใช้ไดอะแกรมทางด้านขวามือ มาสเตอร์ใช้ m1 v1 ลูกศรสีส้ม ต่อกับ m2 v2 ลูกศรสีชมพูของลูกบิลเลียดแต่ละลูก บวกกันได้เวกเตอร์ลัพธ์สีเขียว ซึ่งก็คือซิกมา mv จะเห็นว่าเส้นสีเขียวของทางด้านซ้ายมือก่อนชน และเส้นสีเขียว หลังชน มีค่าเท่ากัน ชี้ไปทางเดียวกัน ยาวเท่ากันด้วย ตัวอย่างที่ 10 ในการชน 1 มิติ ลูกบิลเลียดสีแดงซึ่งมีมวล 0.1 กิโลกรัมเคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 0.2 เมตรต่อวินาทีไปทางขวามือ และลูกบิลเลียดที่มีมวล 0.1 กิโลกรัมที่เป็นสีเหลือง เคลื่อนที่มาทางซ้ายมือ ด้วยความเร็วลบ 0.03 เมตรต่อวินาที ชนกัน หลังชนลูกบิลเลียดสีแดงมีความเร็วเป็น 0.08 เมตรต่อวินาทีไปทางขวามือ โจทย์ให้หาความเร็วของลูกบิลเลียดสีเหลือง ดูไดอะแกรมนะครับทางด้านขวามือ ก่อนแก้โจทย์นักเรียนต้องตั้งแกนขวาบวกซ้ายลบโอเคนะครับไดอะแกรมก่อนชนก็จะเป็นทางด้านซ้ายมือ หลังชนก็เป็นขวามือทางด้านล่าง ใช้สมการอนุรักษ์โมเมนตัม m1 u1 บวก m2 u2 เท่ากับ m1 v1 บวก m2 v2 ย้ายข้างตัวแปรเป็น v2 เท่ากับ m1 u1 บวกกับ m2 u2 ลบ m1 v1 ทั้งหมดหารด้วย m2 แทนค่าทั้งหมดเข้าไปก็จะเป็น 0.1 คูณ 0.2 บวกกับ 0.1 คูณลบ 0.03 ลบกับ 0.1 คูณ 0.08 ทั้งหมดหารด้วย 0.1 ลบ 0.03 คือความเร็วที่ติดลบ ได้คำตอบเป็นความเร็วของลูกบิลเลียดสีเหลือง v2 ก็คือ 0.09 เมตรต่อวินาที มีค่าเป็นบวกแสดงว่าชี้ไปทางขวามือ การชนหนึ่งมิติแบบยืดหยุ่น เราใช้กฎอนุรักษ์พลังงาน ซึ่งกล่าวว่าพลังงานจลน์ของวัตถุทั้งหมดก่อนชนรวมกัน เท่ากับพลังงานจลน์ของวัตถุทั้งหมดหลังชนรวมกัน ตามสมการ เศษ1ส่วน2 m1 v1 กำลัง2บวกเศษ1ส่วน2 m2 u2 กำลัง2เท่ากับเศษ1ส่วน2 m1 v1 กำลัง2บวกเศษ1ส่วน2 m2 v2 กำลัง2พลังงานจลน์มีสูตรเป็น KE เท่ากับเศษ1ส่วน2 mv กำลัง2พลังงานจลน์เป็นสเกลาร์ไม่มีเครื่องหมายลบ การชนแบบยืดหยุ่นหมายถึงไม่มีการสูญเสียพลังงานในรูปของเสียงและการเสียรูป เสียงคือคลื่นคือพลังงาน ถ้าเกิดเสียงนั่นหมายถึงมีการสูญเสียพลังงาน วัตถุถ้ามีการเสียรูปเราต้องใช้พลังงานในการทำให้มันเสียรูป มาแทนวัตถุ เป็นลูกยางซึ่งยืดหยุ่น วัตถุที่ยืดหยุ่นมีการชนแบบยืดหยุ่นด้วย หลังจากชนไปแล้ว วัตถุก็ไม่เสียรูป ตัวอย่างที่ 11 วัตถุเบอร์ 1 มวล 0.1 กิโลกรัม เคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยความเร็ว 1 เมตรต่อวินาที แล้วก็วัตถุเบอร์ 2 มวล 0.1 กิโลกรัมเช่นกัน เคลื่อนที่ไปทางขวาเช่นกันด้วยความเร็ว 0.5 เมตรต่อวินาที ไปทางเดียวกัน แต่ว่าลูกเบอร์ 1 เร็วกว่าลูกเบอร์ 2 ก็เกิดการชนกัน หลังชนลูกเบอร์ 1 มีความเร็วเป็น 0.5 เมตรต่อวินาทีไปทางขวา โจทย์ต้องการหาความเร็วของลูกเบอร์ 2 และโจทย์ยังถามว่าการชนนี้เป็นการชนแบบยืดหยุ่นหรือไม่ ตั้งแกนขวาบวกซ้ายลบ ใช้สมการ m1 u1 บวก m2 u2 เท่ากับ m1 v1 บวก m2 v2 แยกข้างตัวแปรเป็น v2 เท่ากับ m1 u1 บวก m2 u2 ลบ m1 v1 ทั้งหมดหารด้วย m2 แทนค่าเข้าไปก็จะเป็น 0.1 คูณ 1 บวกกับ 0.1 คูณ 0.5 ลบกับ 0.1 คูณ 0.5 ทั้งหมดหารด้วย 0.1 ความเร็วของวัตถุเบอร์ 2 ก็คือ 1 เมตรต่อวินาที คือคำตอบ โจทย์ถามว่ายืดหยุ่นหรือไม่ยืดหยุ่น ใช้สมการพลังงานจลน์ เศษ1ส่วน2 m1 u1 กำลัง2บวกเศษ1ส่วน2 m2 u2 กำลัง2เท่ากับเศษ1ส่วน2 m1 v1 กำลัง2บวกเศษ1ส่วน2 m2 v2 กำลัง2แทนค่าทั้งหมดเข้าไป จะกลายเป็นเศษ1ส่วน2คูณ 0.1 คูณ 1กำลัง2บวกกับเศษ1ส่วน2คูณ 0.1 คูณ 0.5 ยกกำลัง2เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ 0.1 คูณ 0.5 ยกกำลัง2บวกกับเศษ1ส่วน2คูณ 0.1 คูณ 1 ยกกำลัง2ทางด้านซ้ายมือมีค่าเท่ากับ 0.0625 ทางด้านขวามือมีค่าเท่ากับ 0.0625 เท่ากัน แสดงว่าการชนนี้เป็นการชนแบบยืดหยุ่น เพราะว่าเราใช้สมการอนุรักษ์พลังงาน การชนแบบไม่ยืดหยุ่นใน1มิติ ใช้กฎอนุรักษ์พลังงานจลน์เหมือนกัน เพียงแต่ว่าหลังชนจะมีการสูญเสียพลังงาน นั่นหมายถึงพลังงานจลน์ก่อนชนของทั้งวัตถุทั้งหมดรวมกันเท่ากับพลังงานจลน์หลังชนของวัตถุทั้งหมดรวมกันบวกกับพลังงานที่สูญเสียตามสมการ เศษ1ส่วน2 m1 u1 กำลัง2บวกเศษ1ส่วน2 m2 u2 กำลัง2เท่ากับเศษ1ส่วน2 m1 v1 กำลัง2บวกเศษ1ส่วน2 m2 v2 กำลัง2บวกด้วยพลังงานที่สูญเสีย พลังงานที่สูญเสียเกิดในรูปของเสียงและการเสียรูปของวัตถุ ในที่นี้มาสเตอร์ใช้ลูกบิลเลียด ลูกบิลเลียดไม่ยืดหยุ่น ชนแล้วเกิดเสียง ชนแล้วอาจจะเกิดการบุบหรือบิ่น นั่นหมายถึงไม่ยืดหยุ่น มีการสูญเสียของพลังงาน ตัวอย่างที่ 12 ลูกบิลเลียดสีแดง มวล 0.1 กิโลกรัม มีความเร็ว 0.2 เมตรต่อวินาทีไปทางขวา แล้วก็ลูกบิลเลียดสีเหลืองมวล 0.1 กิโลกรัม เคลื่อนที่ไปทางซ้ายด้วยความเร็วลบ 0.1 เมตรต่อวินาทีชนกัน หลังชนลูกสีแดงมีความเร็วเป็น 0.08 เมตรต่อวินาทีไปทางขวามือ โจทย์ต้องการหาความเร็วของลูกบิลเลียดสีเหลือง เราต้องการหาว่ามีการสูญเสียพลังงานเท่าใด ใช้สมการ m1 u1 บวก m2 u2 เท่ากับ m1 v1 บวก m2 v2 ย้ายข้างตัวแปรก็จะเป็น v2 เท่ากับ m1 u1 บวก m2 u2 ลบ m1 v1 ทั้งหมดหารด้วย m2 แทนค่าเข้าไปก็จะเป็น 0.1 คูณ 0.2 บวกกับ 0.1 คูณลบ 0.1 ลบ 0.1 คูณ 0.08 ทั้งหมดหารด้วย 0.1 ลบ 0.1 หมายถึงความเร็วต้นที่ชี้ไปทางลบของลูกบิลเลียดสีเหลือง ได้คำตอบเป็น v2 ของลูกบิลเลียดสีเหลืองมีความเร็วเท่ากับ 0.02 เมตรต่อวินาที มีค่าเป็นบวก แสดงว่าชี้ไปทางขวา พลังงานสูญเสีย หาได้จากพลังงานสูญเสียเท่ากับเศษ1ส่วน2 m1 u1 กำลัง2บวกเศษ1ส่วน2 m2 u2 กำลัง2ลบด้วยเศษ1ส่วน2 m1 v1 กำลัง2ลบเศษ1ส่วน2 m2 v2 กำลัง2แทนค่าเข้าไปก็จะเป็นเศษ1ส่วน2คูณกับ 0.1 คูณ 0.2 ยกกำลัง2บวกกับ 0.1 คูณ 0.03 ยกกำลัง2ลบกับ 0.1 คูณ 0.08 ยกกำลัง2ลบกับ 0.1 คูณ 0.02 ยกกำลัง2พลังงานที่สูญเสียคือ 1.705 คูณ 10 ยกกำลังลบ 3 จูลคือคำตอบ วันนี้เราเรียนเรื่องการชนแบบ 1 มิติ เราใช้กฎอนุรักษ์โมเมนตัมตามสมการ m1 u1 บวกกับ m2 u2 เท่ากับ m1 v1 บวก m2 v2 การชนแบบยืดหยุ่น ใช้สมการ 1 2 m1 u1 กำลัง2บวก1 2 m2 u2 กำลัง2เท่ากับ1 2 m1 v1 กำลัง2บวก1 2 m2 v2 กำลัง2การชนแบบไม่ยืดหยุ่น ใช้สมการเดียวกัน เพียงแต่ว่าบวกพลังงานที่สูญเสียไปทางด้านขวามือ ดูไดอะแกรมทางด้านขวามือนะครับ การชนแบบหนึ่งยืดหยุ่น วัตถุเบอร์หนึ่งสีเทามีพลังงานจลน์ตามนั้น ต่อด้วยพลังงานจลน์ของวัตถุเบอร์2ก็จะยาวตามนั้นนะครับ หลังชนทางด้านล่างเบอร์หนึ่งพลังงานเพิ่มขึ้นได้รับพลังงาน แต่พลังงานที่เพิ่มขึ้นของเบอร์หนึ่งมาจากการหายไปของพลังงานเบอร์2แต่ยังไงก็ตามพลังงานของเบอร์1กับเบอร์2บวกกันแล้วยังคงเท่าเดิม นี่คือยืดหยุ่น ส่วนด้านล่างครับแบบไม่ยืดหยุ่น ไม่ยืดหยุ่นหลังชนเบอร์1พลังงานจะหายไป และเบอร์2พลังงานก็หายไปด้วย ตรงกลางที่เป็นสีส้มคือพลังงานที่หายไป หวังว่าบทเรียนในวันนี้จะทำให้นักเรียนเข้าใจ และมาสเตอร์หวังว่านักเรียนจะใช้ความพยายามในการทบทวนบทเรียนด้วยนะครับ สวัสดีครับ